ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมปั๊มคูปองนะคะ <laughs> รู้สึกว่าคุ้มมาก คลิปนี้นะคะช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม rov ใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็จะมาทำการปั๊มคูปองแบบไม่โดนแบนกันนะคะ
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
เรากดมาตรงนี้เลย ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ เติมคูปองครบกำหนดแล้วก็รับโบนัสสูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ คูปองนะคะ กิจกรรมก็เข้าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ พฤศจิกายนนี้นะ เป็นโปรโมชั่นเติมคูปอง อันนี้ก็เติมไป สามสิบห้า อันนี้นะคะ นี่ถ้าสมมติว่าเติม อันนี้คือเราลองเติมไปก่อนนะ ก็จะได้โบนัสมาคืน สิบ คูปองนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยอันนี้เติมเพิ่มนะ ก็จะได้เป็นเปิดเพื่อลุ้นรับนะคะ ห้าถึงหนึ่งร้อย คูปอง เปอร์เซ็นต์เขาก็จะบอกตามนี้นะคะ แล้วคือเขาแจกเยอะมากแบบเป็นกล่องเป็นกล่องให้สุ่มประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเนี่ยเปิดเพื่อลุ้นรับ สิบถึงห้าสิบ คูปอง คือแจกเยอะนะสำหรับคูปอง ROV นะคะ ที่เป็นโบนัสนะ คือเราว่ามันคุ้มเลยนะ เพราะว่ามี skin ใหม่ตัวยีน่าเข้ามานะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นเติมคูปองครบกำหนดก็ได้รับโบนัสอีกก็คือได้เงินคืนฟินฟินคุ้มมากนะคะ แต่เราเติมไปสุ่ม Mystery Box ตั้งแต่กิจกรรมมันเข้าแล้วนะ คือกิจกรรม ROV เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะคะ เหมือนต้องใช้หัวใจในการเติมนะคะ เพราะว่ากิจกรรมก็มาเรื่อยๆนะคะ คุ้มมากนะคะกับเอ่อกิจกรรมโปรโมชั่นเติมคูปอง คุ้มพอๆกับอันนี้เลยอะทุกคน เผลอๆได้เยอะกว่ากิจกรรมเติมอะไรนะ คูปองลุ้นโชคอะเออนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ก็ลองมาเติมคูปอง ROV กันดูนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งร้านเติมเกมไว้ให้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากใครชอบช่วยกันกดแชร์กันและกดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ